ขีดขีดขีดฮุกไทย เช้านั้น ฉันแค่ต้องการกาแฟหนึ่งแก้วเหมือนทุกวัน แต่เมื่อแสงแดดกระทบถ้วยกาแฟ ทุกอย่างรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป เสียงกระซิบจากที่ว่างเปล่าดังขึ้น เรียกชื่อฉันอย่างแผ่วเบา ถนนที่คุ้นเคยกลายเป็นป่ามืด และเงาที่ไม่มีเจ้าของกำลังมองฉันอยู่ ฉันไม่รู้ว่านี่คือความฝัน หรือบางสิ่งที่ฉันไม่ควรตื่นมาเห็น และในถ้วยกาแฟนั้น มีมากกว่าแค่แสงแดดยามเช้า แสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านหน้าต่าง ฉันหอบหายใจลึกๆก่อนเริ่มเดินออกจากบ้าน ถนนยังเปียกชื้นจากฝนเมื่อคืน กลิ่นดินและใบไม้ชื้นเต็มจมูก เสียงนกร้องก้องอยู่รอบๆ ฉันยกแก้วกาแฟอุ่นๆขึ้นจิบ ไอร้อนลอยขึ้นมาราวกับการปลุกตัวตน ทุกย่างก้าวบนฟุตบาทเย็นเยียบ รองเท้ากระทบพื้นสร้างจังหวะช้าๆ สายตาของฉันจับไปที่เงาในซอยเล็กๆ มันยาวและบิดเบี้ยวผิดปกติ ฉันขมวดคิ้วพยายามเพ่งมอง ลมพัดเบาๆทำใบไม้สั่นสะท้อนแสงแดด แต่เงานั้นไม่ขยับตามลม หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นกาแฟเริ่มจางลง แทนที่ด้วยกลิ่นเหม็นชื้นแปลกประหลาด ฉันยืนนิ่งหายใจช้าลง พยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นเพียงเงา เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นข้างหลัง แต่เมื่อฉันหันไปไม่มีใครอยู่ เพียงแต่แสงแดดส่องลงบนฟุตบาทเปียก ทำให้เงาอีกตัวหนึ่งปรากฏขึ้นข้างตัวฉัน ฉันก้าวถอยไปทีละก้าว แต่เงานั้นเคลื่อนตามทุกก้าวของฉัน ความเย็นซึมเข้ากระดูก ผิวหนังลุกเป็นตุ่ม ลมที่พัดผ่านมาเหมือนมีเสียงกระซิบเบาๆ ฉันกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ความเงียบรอบตัวทำให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้น ฉันรู้สึกได้ถึงสายตาที่จับจ้องฉัน แม้จะไม่เห็นใคร เงานั้นเริ่มบิดและยืดออก เหมือนมีชีวิต ฉันก้าวถอยหลังชนกำแพง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก ฉันอยากวิ่งแต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้ เสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนเรียกชื่อฉัน ขีดขีดขีด เสียงกระซิบยังคงดังแผ่วอยู่ในอากาศ มันไม่ใช่เสียงของลม ไม่ใช่เสียงของนก และไม่ใช่เสียงในหัวของฉัน เสียงนั้นเรียกชื่อฉันอีกครั้ง ช้าช้าชัดชัดเหมือนเสียงของใครบางคนที่ฉันเคยรู้จัก แต่จำไม่ได้ว่าที่ไหน มาเถอะ เพียงคำเดียวแต่เหมือนสะกดจิต ลอมาหายใจของฉันขาดห่วง มือสั่นจนกาแฟในแก้วกระเพื่อม หยดน้ำตาลเล็กๆหล่นลงบนหลังมือ ฉันไม่รู้ว่ามันคือเหงื่อหรือความกลัว แสงแดดยามเช้าเริ่มแรงขึ้น แต่กลับให้ความรู้สึกเย็นวาบ เหมือนแสงนั้นไม่ได้มาจากดวงอาทิตย์ แต่เป็นแสงจากที่อื่น แสงที่ไม่มีความอบอุ่น เงาบิดตัวอีกครั้ง มันเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ เหมือนหมอกดำที่คืบคลานบนพื้น เสียงรองเท้าฉันขยับถอย แต่ขากลับหนักราวกับมีโซ่พันไว้ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู ฉันพยายามจะกรีดร้อง แต่เสียงไม่ออก ราวกับมีบางสิ่งปิดกล่องเสียงไว้ ทันใดนั้น เงาก็พุ่งเข้าหาฉันอย่างรวดเร็ว สายตาพร่ามัว แก้วกาแฟร่วงลงพื้นแตกกระจาย น้ำสีน้ำตาลไหลเป็นทาง สะท้อนกับแสงแดดเหมือนเลือดสด ฉันล้มลงกับพื้น มือสัมผัสกับบางสิ่งเย็นเยียบ ไม่ใช่พื้นปูน แต่มันนุ่มและชื้น ฉันมองลงไป เป็นดินและรอยเท้าคน รอยเท้าหลายคู่ ฝังอยู่รอบตัวฉัน รอยเท้าเปียกและลึกเหมือนเพิ่งเหยียบผ่าน ฉันมองหาคนอื่น แต่ไม่มีใครเลยบนถนน มีเพียงเงานั้นที่ยืนอยู่ตรงปลายสายตา มันสูงกว่าฉันมาก รูปร่างคล้ายคน แต่ไม่มีใบหน้า แทนที่ด้วยความมืดลึกจนมองไม่เห็นขอบ มันค่อยๆยกมือขึ้น นิ้วเรียวยาวเหมือนควัน ชี้มาที่ฉัน ทำไมเธอถึงกลับมา เสียงนั้นดังก้องอยู่ในหัว ฉันขมวดคิ้ว กลับมา ฉันไม่เข้าใจ ฉันแค่เดินออกมาซื้อกาแฟ แค่เดินเหมือนทุกเช้า แสงแดดเริ่มเปลี่ยนสี มันกลายเป็นสีส้มเข้ม และค่อยๆกลืนกินทุกอย่างรอบตัว อาคารบ้านรถยนต์ ทุกอย่างละลายเหมือนภาพวาดโดนน้ำ ฉันพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายกลับหนักจนขยับไม่ได้ เสียงหัวเราะเบาๆดังจากทุกทิศทาง เสียงนั้นเหมือนมาจากใต้พื้น หรือในอากาศเหนือศีรษะ มันหัวเราะเยาะเหมือนรู้ว่าฉันทำอะไรผิดไปบางอย่าง แต่ฉันจำไม่ได้เลยว่าผิดอะไร ฉันหลับตาแน่น พยายามบอกตัวเองว่านี่คือฝัน แต่กลิ่นในอากาศยังคงอยู่ กลิ่นควันกาแฟไหม้ กลิ่นเหล็ก กลิ่นเลือดจางๆที่ติดปลายจมูก ฉันเปิดตาอีกครั้ง ทุกอย่างรอบตัวเปลี่ยนไป ถนนหายไป กลายเป็นป่ารกชื้น มีหมอกลอยต่ำ ต้นไม้สูงชันราวกับจะบังท้องฟ้า ฉันอยู่กลางป่าที่ไม่รู้จัก เงานั้นยังอยู่ แต่ตอนนี้มันไม่ขยับ เพียงยืนมอง เหมือนรอให้ฉันพูดบางอย่าง ฉันพยายามนึกถึงเช้าวันก่อน ฉันจำได้แค่กาแฟถ้วยเดิม ร้านเดิม คนขายเดิมที่ยิ้มให้ และถ้วยกาแฟที่มีชื่อฉันเขียนไว้ กาแฟของคุณครับ แสงแดดยามเช้า เขาพูดแบบนั้น ฉันจำได้ชัด ชื่อเมนูมันคือ A Cup of Sunlight ฉันจิบมันไปเพียงครึ่งแก้ว หลังจากนั้นภาพทุกอย่างก็เริ่มพร่า ใช่แล้ว ฉันจำได้ ฉันล้มตรงหน้าร้าน ได้ยินเสียงคนร้อง ก่อนทุกอย่างจะมืดสนิท แล้วนี่ ที่ฉันเห็นทั้งหมด มันคือที่ไหน ฉันยืนขึ้นช้าๆ รู้สึกเหมือนเท้าจมอยู่ในดิน แต่ไม่เจ็บ มีเสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงน้ำหยด ทีละหยด ต่อเนื่องไม่หยุด ฉันหันกลับไป เห็นถ้วยกาแฟตกอยู่บนพื้นดิน ในถ้วยมีของเหลวสีดำข้น ไม่ใช่กาแฟ แต่เป็นเงาเคลื่อนไหวอยู่ภายใน ฉันก้าวเข้าไปใกล้ หัวใจเต้นรัว ทุกก้าวเหมือนถูกดึงดูดโดยบางสิ่ง ในเงาดำในถ้วย ฉันเห็นภาพสะท้อนของตัวเอง แต่ภาพนั้นไม่ได้ยืนอยู่ในป่า มันยืนอยู่ในร้านกาแฟ รอยยิ้มของคนขายอยู่ข้างหลัง มือของเขาถือแก้วกาแฟอีกใบ และยื่นให้ฉันในกระจกนั้น อีกแก้วไหมครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่ดวงตาในกระจกไม่มีแววของความเป็นมนุษย์ เป็นดวงตาว่างเปล่ามืดลึกเหมือนหลุม ฉันก้าวถอยหลัง แต่ขาไม่ขยับ มือเริ่มเย็นจนชา ถ้วยกาแฟในพื้นเริ่มสั่น ของเหลวในนั้นค่อยๆล้นออกมา ไหลรอบตัวฉันเป็นวงกลม พื้นดินสั่น เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ดังขึ้นทุกวินาที เธอดื่มมันแล้ว เธอกลับมาแล้ว ฉันพยายามตะโกน แต่ไม่มีเสียง แสงอาทิตย์เหนือหัวเริ่มมืด กลายเป็นสีแดงเข้ม เหมือนเลือดที่ไหลริน เงานั้นก้าวเข้ามาอีกครั้ง มันยื่นมือออกมา นิ้วแตะที่หน้าผากของฉันเบาๆ สัมผัสนั้นเย็นจนเหมือนน้ำแข็ง ในหัวฉันได้ยินเสียงหัวใจของใครบางคน เต้นอยู่ใกล้มาก แต่ไม่ใช่ของฉัน ภาพสุดท้ายที่ฉันเห็นก่อนทุกอย่างดับมืด คือแสงสีทองของดวงอาทิตย์ สะท้อนในถ้วยกาแฟที่แตกบนพื้น เหมือนดวงตาที่กำลังมองฉันอยู่ ขีดขีดขีด แสงสีทองสุดท้ายยังคงส่องอยู่บนพื้น ไหลแผ่วผ่านถ้วยกาแฟที่แตกกระจาย กลิ่นกาแฟอ่อนๆลอยอยู่ในอากาศ ปนกับกลิ่นดินและหมอก ฉันลืมตาขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างรอบตัวกลับเงียบสงัด ไม่มีป่า ไม่มีเงา ไม่มีเสียงกระซิบ มีเพียงถนนสายเดิม ตึกแถวเรียงราย นกบินผ่านฟ้าอย่างเชื่องช้า แสงแดดยามเช้าอบอุ่นเหมือนเดิม ฉันยืนอยู่ตรงนั้น มือสั่นเบาๆ บนพื้นยังมีคราบกาแฟเปียกๆ แต่ไม่มีถ้วย ไม่มีรอยแตก ฉันหายใจลึก บอกตัวเองว่านี่คือความจริง แต่ในอกยังเต้นแรง เหมือนร่างกายจำได้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อฉันหันกลับ เห็นร้านกาแฟอยู่ตรงหัวมุม ประตูเปิดเล็กน้อย กลิ่นหอมของกาแฟสดลอยออกมา และเสียงเครื่องบดเมล็ดกาแฟดังคล้ายเสียงหัวใจเต้น ฉันลังเล ก้าวเท้าไปข้างหน้า หัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ในหัวมีคำถามเดียว ว่าฉันควรเข้าไปหรือไม่ แต่ก่อนที่ฉันจะตัดสินใจ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากในร้าน เสียงของชายหนุ่มที่ฉันคุ้นหู สวัสดีครับ จะรับเหมือนเดิมไหมครับ ฉันยืนนิ่ง ไม่ตอบ เพียงมองผ่านประตูบานแก้ว ชายคนนั้นยิ้ม ในมือนั้นมีถ้วยกาแฟสีขาว ไอร้อนลอยขึ้นเบาๆ และบนข้างแก้วมีตัวอักษรเขียนไว้ด้วยหมึกทอง A cup of sunlight ฉันสบตาเขา รอยยิ้มของเขาไม่เปลี่ยน อบอุ่น แต่เย็นลึก เหมือนแสงแดดในวันที่ไม่มีดวงอาทิตย์ ฉันยิ้มตอบ ยกมือรับแก้วนั้นช้าๆ จิบเพียงเล็กน้อย รสชาติเข้มข้น หอมเหมือนเดิม แต่หลังจากนั้น ทุกอย่างก็ค่อยๆเลือนหายไปอีกครั้ง เสียงนก เสียงรถ เสียงลมหายใจของฉัน ทั้งหมดจางหาย เหลือเพียงแสงสีทองที่โอบรอบตัว อบอุ่น นุ่มนวล และนิ่งสนิท แสงนั้นค่อยๆปิดตาฉัน เหมือนอ้อมแขนของเช้า ที่ไม่มีวันจบสิ้น ขีดขีดขีด จบตอน ตอนจบนี้ตั้งใจให้เหมือนวงกลมของเวลา ตัวเอกอาจติดอยู่ในวังวนของกาแฟถ้วยเดิม หรือเป็นเพียงจิตวิญญาณที่ยังคงเดินในยามเช้าไม่มีสิ้นสุด เสียงเล่าเรื่องสามารถจบด้วยโทนสงบ ละเมียดและมีเสียงลมหรือดนตรีเบาๆตามหลังได้อย่างสมบูรณ์ ขีดขีดขีด